เอาแล้วสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ก็ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Mavel Supper War นะครับผม ก็ในวันนี้ผมจะมาเล่นเป็น Cull Obsidian นะครับผมหลังจากที่ผมไม่ได้เล่นมาประมาณ สามเดือนนะครับผม ก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมในตำแหน่งของ ซัพพอร์ต นะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นเป็น ซัพพอร์ต นะ ก็เดี๋ยวเข้าไปชมในเกมกันได้เลยครับ เอาครับเกมนี้ก็ ไปเลนล่างนะครับผม ยืนคู่กับฮอกอายครับ ผมก็จำไม่ได้แล้วนะว่ามันเล่นยังไงนะ ก็ตอนแรกผมว่าจะไปเลนบนแต่ว่ากัปตันอเมริกาเขามา อยู่ดีเขาก็มาแย่งเลนผมนะครับผมก็ไม่เป็นไรครับ เอาครับเจอครับในป่า ก็ต่อต่อไปก่อนครับผมต้นเกม มาดิมาดิ เอาครับเป็น support ที่แย่ง creep carry นะครับผม มาดิมาดิก็ skill หนึ่งรู้สึกว่าจะเป็นการโยนโซ่ไปแล้วก็เกี่ยวศัตรูนะครับผมพร้อมกับทำ stun นะ อืม น่าจะต้องใช้ skill หนึ่งก่อนนะครับผม ก็ตอนนี้ตำแหน่งผมมันเป็น support นะครับผม stun ไปมามามาบวกโอ้เลือดจะหมดเลือดจะหมดเพื่อนจัดการ โอ้ไม่ได้ฮะ damage ขาดไปนิดเดียวครับ โอ้เพื่อนเพื่อนอย่ามาใกล้นะ ครับเวลสามแล้วครับอันนี้ skill นี้ทำอะไรได้วะ ไม่รู้ครับน่าจะต้อง combo กับ skill หนึ่ง skill สองนะ ครับตอนนี้ก็ฟาร์มไปก่อนนะครับผม มาครับตอนนี้โอ้โห ผมว่าวครับ มาดูวะ ตอนนี้ก็เป็น Quicksilver Farm นะครับผมฝั่งเรานะครับผม ก็ฮีโร่เรียนเรานะครับผมก็จะมี Quicksilver นะครับผม Storm แล้วก็ กัปตันอเมริกาอีกตัวหนึ่งก็เป็น Hawkeye ครับที่ยืนเล่นกับเรานะครับผม ช่วงนี้ก็ฟาร์มไปก่อนครับ โอ้โหครับ ฝั่งเราครับโดนไปแล้วครับผม มาเพื่อน โอ้เพื่อนเพื่อนเราทำได้สวยครับ เอาเกี่ยวต่อเลยเพื่อนมาเดี๋ยวเพื่อน อ่า เมื่อกี้เพื่อนเราปิดสกอร์ได้สวยครับเอาแล้วเราโดนครับ โอ้โห Quicksilver ฝั่งนั้นครับเก็บ Quicksilver ฝั่งเราไปแล้ว ถือว่าน่าจะหยาบอยู่นะ ก็ตอนนี้ผมก็มายืนกัน carry เต็มตัวเลยนะ เฮ้ยมาดิ มาดิ ตันแล้วเพื่อน เพื่อนยังไง เฮ้ย เพื่อนโดนล้วง ผมฮิวให้เพื่อนกันนะครับ โอ้โห ป่าเราไม่มาเลยนะครับผม เพื่อน ต้องติ๊กบอกอะ มาแล้วเพื่อนเรา เอาเลยผมยืนให้ ได้ไหม ได้ไหมเพื่อน นิดเดียว โอ้โห อีกนิดเดียวครับ ก็ถือว่าดีอยู่นะครับผมได้ carry ฝั่งนั้นมานะครับผม ครับ รู้สึกว่าเขาจะมารวมเลนเรานะครับผมป่าฝั่งนั้น โอ้เมื่อกี้ผมกดมั่วนะครับผม แต่ถือว่าดีอยู่ครับ ก็เดี๋ยวเราตัวเรามีของสักนิดหน่อยเราก็ จะมีทั้งความถึกทั้ง damage นะ แต่ตอนนี้ป้อมกลางเราไปแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย Storm มันโดน Iron Man กดชัวร์ๆอยู่แล้วนะครับผม โอ้เพื่อนเพื่อน ulti ผิดทาง ผมฮิวไปครับจังหวะนี้ มาดิ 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 มา มาดิ มาดิ เอาต่อไหมล่ะ ต่อไหมล่ะ ยังไงอ่ะเพื่อน เพื่อนพอแล้วมั้งเพื่อน เพื่อนเอาไง skill หนึ่ง cooldown อยู่เพื่อน เพื่อนเอาไหมเพื่อน เพื่อน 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 ผมเอื้อ โอ้โห Iron Man มา โอ้โห The Hulk ฝั่งนั้น เก็บฝั่งเราซะเรียบเลยนะครับผม เนี่ยตานี้ก็ ตึงครับตึงจัดเลย ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามก็ได้เปรียบอยู่นะครับผม รู้สึกว่ามันจะต้อง skill หนึ่ง skill สามแล้วก็ skill สองนะครับผม combo มันนะ ครับรู้สึกว่าเลนล่างจะมีประเด็นครับ เราไปช่วยเพื่อนกัน กำลังไปเพื่อน ตัวเรามันเข้า fight เร็วอยู่แล้วนะ ถ้าเพื่อนไม่บวกไกล เพื่อนเพื่อน ก็ระวัง ulti ของ Quicksilver ไว้ดีนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น ทีมเราหรือฝั่งตรงข้ามครับผม ตอนนี้เราเคลียร์ creep ไปก่อนนะ เราต้องพยายามทำยังไงก็ได้ไม่ให้ carry เราตายนะครับผม ตอนนี้รอกัปตันอเมริกาครับ กัปตันอเมริกาแหมยังไงอ๋อ เข้ามานี้ The Hulk ครับแหมเราต้องระวังนะครับ The Hulk อ๋อแล้วผมตันโดนครับยังไงครับ อันตีไป มาดิ งัดงัดงัดมาแล้วงัดมาแล้วเพื่อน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  ผมกดฮิวครับ สวยละผมกดผิดไม่ เออ บ้าเลยผมตายป่ะ แหม เมื่อกี้หยาบจัดเลย ตอนนี้เราก็เสียเปรียบเต็มที่เลยนะครับผม ป้อมค่อยๆถูกดันเข้ามาเรื่อยๆแล้วครับ อ๋อเข้าไปช่วยเพื่อนครับงัดมา ผมงัดผม อ๋อผมปั่นไปครับ ได้มาตัวหนึ่งครับเมื่อกี้ได้เดอะฮอกมาครับ ครับเลนกลางมีประเด็นครับ ไม่โดน เฮ้ยอะไรอะ โอ้โหแรก โอ้คุณผู้ชม ผมแหลกฮะ ครับเกิดมาแล้วครับผม ตอนนี้เพื่อนก็จะบวกอย่างเดียวเลยครับผม โอ้ ผมกดฮิวไปก่อนนะ มาดิมาดิ มาดิ มาดิมาดิมาดิ มามา ไหนเพื่อนเอาป้อม โจมตี เฮ้ย ไปไกลๆเพื่อนตีป้อมเพื่อน อย่าอย่าไปเพื่อนหนีไป เพื่อนถอยเพื่อน ผมไม่ไหวฮะ ตอนนี้ก็เลนกลางเราก็ไม่เคลียร์ creep แล้วเราก็ต้องมาเคลียร์ creep ไปก่อนนะครับ ครับกัปตันอเมริกาเรายังพอหวังพึ่งได้อยู่ครับ ตอนนี้ก็พยายามเอาป้อมกลางก่อนนะครับผมเพื่อจะได้ vision ในการเล่นนะ เพื่อนเอาป้อมก่อนเพื่อน ครับได้ป้อมกลางครับเดี๋ยว ผมจะลงไปช่วยเพื่อนด้านล่างนะครับผม โอ้โหว้าว สวยละ มาเพื่อน อุ๊ย ข้างหลัง เพื่อนโดน เพื่อนโดน กดฮิวไปก่อน สวย เฮ้ย ไอรอนแมน โอ้ ไอรอนแมนมันเกรียนจริง โอ้โห บ้าเอ้ย เอาเพื่อน เพื่อน เพื่อนไปหมดแล้ว ไป เอาไปเลยเพื่อน ผมปั้น โอ้โห ไม่น่าห้าวเลย โอ้โห โดนไปห้าแล้ว ครับ ตอนนี้ครับ เหมือนกัปตันอเมริกาเราจะเปิดหรือเปล่าครับ อ๋อ ตอนนี้ครับ อะไรก็ไม่รู้ครับ มองไม่ทันครับ skill โอ้โห แล้วผม ผมโดนไอรอนแมนฉีดเต็มๆเลยครับผม บ้าเอ้ย เพื่อนหนีไป ก็เกมนี้ถ้า ถ้าแพ้ผมก็จะเอาลงนะครับผม เพราะว่าเป็นคลิปแรกนะครับผม ของเกมนี้นะครับผม ถ้าแพ้หรือชนะผมก็จะเอาลงนะ อ๋อ แย่งบัฟมาได้ครับ โอ้ ไม่โดน ไอรอนแมนเนี่ยมัน มันแรงนะครับผม ยิ่งช่วง late game นี้แบบ ตอนนี้ผมต้องกันให้ฮอกอายเราได้ยิงฟรีครับผม ก็ใครมีเทคนิคอะไรหรือ เอามาแชร์ได้นะครับผม แล้วตอนนี้ครับ โอ้โห ฮอกอายผม ไอรอนแมนมันแรงเกิน ผมคิดว่าเกมนี้น่าจะต้องให้ Quicksilver นะครับ ไปเอา ตัวของไอรอนแมนก่อนนะ ไม่งั้นล่ะเล่นยากเลยครับผม ไอรอนแมนแบบแรงมากนะฮะ อ๋อ ข้างหลัง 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 เฮ้ย โอ้โห ฝ่ายตรงข้ามตายหมดเลยครับผม เมื่อกี้อะไรก็ไม่รู้ครับดูไม่ทัน ไปเลย ไปเลย แทงให้ แทงให้เพื่อน เพื่อนตามมา ตามมา ตามมา เพื่อน เพื่อนเพื่อนตีบ้านตีบ้านตีบ้าน เอาเลย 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 อย่าเข้ามา กดฮิว ตีป้อม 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 โอ้โห ชนะครับผม วู้ แม่ไฟเมื่อกี้ไฟเดียวเลยครับผม สุดยอดครับ บอกแล้วใจเย็น ครับแล้วฮอกอายก็ได้ เอ็ม วี พี ไปครับ โอ้โห กดไลค์ให้เลยครับเพื่อนๆครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ คราวหน้าจะเป็นฮีโร่อะไรก็ มาติดตามกันนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ ขอกราบตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย